พอดีวันนี้แหละ แต่ก่อนนั้นตอนผมเยียดๆ นั้น ตอนผมเล็กๆ กัน โบผมมันก็ไปตัดผมอยู่กับเนี่ย กับโบคอมกับสหายเนี่ยครับ นี่ที่นาปูรัดนี่ ซึ่งลักษณะแบบนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นค่ายหรือเขาเรียกแบบไหนครับ เดี๋ยวให้หลวงกูลเล่าให้ฟังสักนิด
คือมันเล็กๆ ก็ประมาณคนสามสี่คน คือหน่วยก็สามคน ก็อยู่แบบโฆษณา
ครับ
ประมาณโฆษณา ก็หมายถึงโฆษณา ให้มวลชนเข้าใจ ปลุกระดมมวลชน ให้เขาเข้าใจ ให้แก่รัฐบาลนี่ แดงคนนี้ว่า
ครับ
ให้เขายกขึ้นต่อสู้ดิ
ครับ แล้วเรียกไอ้เข้าคอมกันแล้ว
เข้าคอมครับ
มาปลุกระดมมวลชนได้ปะเนี่ยนะ
โฆษณา
ครับ
ถึงการโฆษณา ไม่โฆษณาชวนเชื่อ ก็เป็นเรื่องจริง
ครับ
ที่เป็นเรื่องจริง เราก็เห็นประจำว่ารัฐบาลมันเอาเปรียบจริง กดขี่ขูดรีดข่มเหงประชาชน ยกตัวอย่างเหมือนตั้งเด็กพัทลุง
ครับ
ยิงคนมาโดยไม่รู้ดี คนแก่ คนเด็กคน มันยิงจัด 3,000 ไปศพ มันฆ่าได้โดยเปล่า โดยประชาชนเขาไม่รู้ ไม่รู้ว่าหน้าตาแบบไหน เขาไม่รู้เรื่องเลย นั่นฆ่าได้กว่าคนดี
นี่คือได้หลักเลยแต่ว่าเมื่อเติ้นเข้าคอมกันนะ
ครับ ถึงกับญาติมั่งพี่น้องมั่งถูกฆ่าถูกทำลายจากรัฐบาล
ครับ ถึงเนี่ยนี่ผมอยากรู้ว่าเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเขาเรียกเขตมวลชนใช่ไหม เขตมวลชนนี่เขาจะมีหลายจุดไหมพันพรือ
ก็มีหลายจุด ถ้ากลุ่มว่าก็มีสักสองจุดสามจุด
ครับ
เห็นเหมือนบ้านควนสักจุด บ้านนอกสักจุด หาหมอสักจุดนั่นแหละ
ครับ ที่ผมรู้แต่แรกกัน ไอ้ที่ กรป. หรือว่าที่ไร่เตนะ ถึงกับที่นาปูรัด ที่ว่าผมพอจำได้นะ แต่ว่าที่ผมไปตัดผมเนี่ยก็คือที่นาปูรัดนะ
มันที่นั่นนี่มันแบบแคบ
ครับ
แคบๆ ก็ไม่มากไปเกินนะว่า กำลังต้องตามที่คุณก็ไม่มากเลย จะแบบเป็นเขต
ครับ
ที่เกิดขึ้นมัน คือโฆษณาที่จะเป็นนั้นประมาณ
อ๋อ รับผิดชอบเหมือนว่าแถวหมู่ 5 หมู่ 3 อยู่แต่เนี้ยนะ
เขตนึง เดี๋ยวหมู่ 5 นี่ก็เขตหนึ่ง
ครับ
หมู่ 7 เขตหนึ่ง เราตั้งที่พัก เรียกว่าที่พักไม่ใช่ค่ายนะ
ครับผม
คือที่พัก พักผ่อน พักอยู่ พักแรม
อยู่แค่ๆ หมู่ อยู่แค่ๆ คนแหละ
แค่หมู่บ้าน
อยู่ไม่ไกลกันครับ
ไม่ไกล
นี่เขาเรียกว่าเขตงานนะ
เขตงาน
ถึงแถวๆ น้ำราบนู่นก็
เขาเรียกค่าย
เขาเรียกค่ายแล้วนะ ค่าย ในส่วนนู้นเดี๋ยวค่อยไว้ทีหลังนะ ขอให้หลวงกูลเล่าให้ฟังทีหลังว่านะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณหลวงกูลมากครับ
ครับ สวัสดีครับ